สู่แอป zepeto เนาะวันนี้ก็จะมาสอนคนหาเพชรฟรีในการทำภารกิจนะคะ เราก็ไว้เข้ามาในแอป zepeto กดเหรียญฟรีกดเข้าไปที่เหรียญฟรีนะคะ กดด้านบนสุดเลยเนาะที่เขียนว่าหากภารกิจสำเร็จแล้วก็ได้รับแน่นอน100%นะคะ แล้วก็รอนางเข้าไปสู่ในนี้สักครู่นะคะ พอเขาเข้ามาเนาะก็ทุกคนแบบ เฮ้ยมันไม่ได้หรอกฉันไม่เชื่อว่ามันได้เนาะ สมมติว่าทุกคนนะเลือกเนี่ยก็ได้อ่ะเนี่ยพี่เลือกอันนี้8เพชร พอเราเลือก8เพชรใช่ไหมมันก็จะมีแบบ ดูวันว่าเราต้องทำกี่วันนะคะเลเวลกี่เลเวลเราก็ค่อยมารับของรางวัลคือต้องกดโหลดตรงด้านล่างตรงแถบสีน้ำเงินเนาะ แต่ว่าพี่เนี่ยทำไปก่อนแล้วมันก็จะเป็นนี้ เนาะ แล้วก็ใน แมปต่างๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้แล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ